อ่ะโอเคครับผม ก็เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม การที่ปรับจูนไอ้หลักการ basic พื้นฐานเหมือนเดิมก็คือตัวตัว H หรือตัวตัว High นี่ก็จะหมุนออกด้านซ้ายอยู่ที่หนึ่งรอบกว่าๆนะครับ ส่วนตัว L ก็หมุนออกด้านซ้ายที่รอบครึ่งกว่าๆนะครับอ่ะก็ที่บอกภาษาไทยปนกันไปนำเนาะ ตัวนี้เป็นเครื่อง Arto นะครับ Arto เจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ อี เครื่องตัวนี้ผมบ่ค่อยได้ทำคลิปปานใดนะครับ ผมก็เลยว่าเดี๋ยวไอ้คลิปวิดีโอนี้ผมสีมาเฮ็ดคลิปจะหน่อยเนาะ พอดีว่าลูกค้าสั่งมานะครับ สิจัดส่งเขามื้อนี้ก็ปรับจูนคาบูให้เนาะพี่น้องอืม ให้มันแห้งๆกันหน่อยเนาะเวลาใส่งานที่ได้ ซาใจหน่อยครับ การเสียงฟังเสียงครับอืมสำหรับคนที่อยากได้อยากได้ยินเสียง Arto เจ็ดห้าศูนย์อยากได้ยินเหลือเกินครับว่า <laughs> ว่าผมบ่เคยเห็นคลิปอันเกี่ยวกับเครื่องตัวนี้นะครับ อ่ะแล้วผมสีสตาร์ทนี่ผมเติมน้ำมันเรียบร้อยครับกลับมาฟังเสียงกันครับ อ่ะตอนนี้ก็แห้งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับบ่มีบ่มีฮอนไม้สิตัดพุ่นละครับปรับจนซ้ำนี้ก็ได้เนาะอ่ะ
Uh-oh.
ก็ซ้ำนี้ล่ะพี่น้องคลิปนี้ <laughs> ง่ายโพดที่หากินง่ายโพดคลิปก็ได้ที่สั้นๆกูดูดพะนะว่า